นึกสูดลมหายใจเข้าพุทเข้าไปนะฮะ คำว่าพุทเข้าไปโยมคงพอรู้ว่าพุทเข้าไปถึง ลิ้นปี่นะโยมนะลิ้นปี่ โทออกมาถึงปลายจมูก พุทเข้าไปไปถึงลิ้นปี่เหมือนกันพยายามระลึกให้ถึงนะฮะให้ถึงลิ้นปี่เรานะฮะลิ้นปี่ ให้ถึงก่อนนะฮะค่อยถอนออกมา แล้วก็ระลึกเข้าไปเพื่อจับแนวทางตรงนี้ให้รู้ว่า ลมที่เราดึงเข้าไปเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้ว มันมีความรู้สึกว่าเป้าหมายก็อยู่ตรงนี้แล้ว ตอนนี้เราความรู้สึกตรงนี้ หมายความว่าควบคุม ไม่ให้กระจายไปที่อื่นได้แล้ว จากนั้นเราก็พุท นะฮะพุทเข้าโทออกพุทเข้าโทออกไปสักระยะ สัก2 นาทีหรือ3 นาทีต่อมาเราก็รู้จากความรู้สึกตรงนี้เราก็พุทเข้าไปนะฮะโยม แล้วก็โท โยมต้องกดลงเข้าไปเหมือนกัน คือการกดนี้นะบางคนนึกว่าเอ๊ะฉันจะกดยังไงกลั้นลมหายใจหรือเปล่าไม่ใช่ฮะ ลมหายใจมันเป็นปกติโยม เพียงแต่เราระลึกรู้ว่าพุท เข้าไป โทก็ลงเข้าไปพุทก็ลงเข้าไป โทก็ลงเข้าไปเรื่อยๆนะฮะพยายามกำหนดลงเข้าไปเรื่อยๆ พยายามควบคุมให้มัน อยู่ในทางกลางที่เรารู้สึกชัดๆนะฮะคือกลางอกเราเนี่ยฮะ พุทโธพุทโธเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปหมายความว่าการเข้าไปเรื่อยๆเราเคลื่อนจากลิ้นปี่ของเราลงไปลงไปถึงหน้าท้อง จากหน้าท้องเราก็ลงไปลงไปถึงสะดือของเรา แต่ตาที่เราหลับนั้นนะฮะ พยายามควบคุมให้เกิดให้รู้สึกตรงนี้ต่อเนื่องกันไปนะฮะไม่ใช่ว่าเราต้องถอนออกมา เราไม่ต้องถอนออกมาเพียงแต่รู้ตรงนี้ไม่ต้องใช้ลมนะฮะ เพราะที่ว่าไม่ต้องใช้ลมเพราะอาตมา คือมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนไม่ต้องใช้ลมตอนที่เราโมโหคนมากๆไม่ต้องใช้ลมเลย โมโหอยากลึกๆเลยถ้างั้น การที่เรานึกพุทโธไม่ต้องตามลมไปเลยนะเพียงแต่ตัวนึกพุทโธ พุทโธพุทโธไปนี่กับลมนี่รู้สึกจะไม่ต้องเกี่ยวข้องกันเพราะลมมันก็คือธรรมชาติของมันเอง เพียงแต่ตัวนึกของเราเนี่ย นะนึกเข้าไปพุทโธพุทโธพุทโธเข้าไปจนถึงสะดือเรานะฮะ ถึงสะดือตรงนี้ตาที่ทั้งสองที่เราหลับไปนะทั้งหมดนี่นะไม่ใช่หลับนะเราหลับภายนอก แต่เราดูภายในเราก็ดูภายในดูของเราควบคุมดูพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ ตอนนี้ความรู้สึกของเราคล้ายๆเหมือนว่า ในความรู้สึก คล้ายๆเหมือนเราอยู่ถ้าสมมติยกขึ้นมาเหมือนเราอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ ไอ้ความรู้สึกของเราเนี่ยอยู่เหมือนกับกลางกงตรงกระบอกไม้ไผ่ไม่ขยับเขยื้อนไปที่อื่นเลยมันดิ่งแน่วไปเลยนะฮะถ้าดิ่งแน่วไปตรงนี้นะโยมก็ตามก็ไปเรื่อยพุทโธพุทโธถ้าพุทโธคล้ายๆว่าจิตของเรารู้สึกคล้ายๆจะเย็นขึ้นมาคล้ายๆความรู้สึกของเรารู้สึกจะ ดิ่งเข้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็พยายามควบคุมตรงนั้นให้ดีนะฮะควบคุมตรงนั้นให้ดีพุทโธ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 ไป แต่ระยะหนึ่งถ้าความรู้สึกของเราตรงนี้มันค่อยละเอียดเข้าไปละเอียดไปเรื่อยๆไปนะตอนนี้หยุดอยู่ไปก่อน หยุดอยู่ตรงที่มันมีความรู้สึกว่านิ่ง นิ่งหมายความว่านิ่งไม่ใช่นิ่งใหญ่ๆนะนิ่งเล็กๆนะฮะมันความรู้สึกไม่ใหญ่เลยฮะตรงนี้คล้ายๆความรู้สึกของเราก็ไม่ใหญ่มันแคบลงแคบลงมาเรื่อยๆตอนนี้ ตาของเราที่ หลับทั้งหมดความรู้สึกทั้งหมดนี้ จะเพ่งคล้ายๆเหมือนเราเป็นการเพ่งเลยเพราะเป็นการดู สร้างความรู้สึกตรงนี้เหมือนการดูการเพ่งทั้งหมดรวบรวมกันเลยนะฮะเรายังไม่ได้แยกกันออกนะฮะ ตอนนี้ความรู้สึกตรงนี้เราก็ดิ่งเข้าไปเรื่อย ถ้าเรามีความรู้สึกตรงนี้ นิ่งอยู่นะฮะนิ่งอยู่ก็นิ่งอยู่ก็ให้ระยะหนึ่งไปก่อนแต่จิตนั้นยังไม่สงบนะ ตรงนี้จิตยังไม่สงบนะฮะ จิตของเรายังไม่สงบ เราก็ ดูให้มันเกิดความพร้อมของมันก่อนดูตรงนี้พุทโธพุทโธพุทโธตรงนี้ตอนนี้เราก็มีว่าระยะ1 นาที2 นาที3 นาที4 นาทีแล้ว ควบคุมตรงนี้อยู่นิ่งแล้วเราก็ ดิ่งความรู้สึกของเราเนี่ยลงเข้าไปอีกพุท ลงเข้าไปโธลงเข้าไปพุทลงเข้าไปคล้ายๆเหมือน มันไม่เชิงเป็นนิมิตนะโยมมันเปลี่ยนมีธาตุรู้ที่นำไปมีธาตุรู้นำไป เรื่อยๆเรื่อยๆไปตอนนี้ การที่เรานำไปเรื่อยๆไปมันก็แผ่วนะฮะความรู้สึกของเราละเอียดมากละเอียดมากละเอียดมากค่อยๆละเอียดละเอียดละเอียดไปจนความรู้สึกของเราเนี่ย คล้ายๆเหมือนอากาศ คล้ายๆเหมือนอากาศเลย แต่อากาศนั้นเราก็จะไปทิ้งภาระนะฮะ ถ้ามันละเอียดเหมือนอากาศก็ละเอียดเข้าไปนะฮะแต่ถ้าจิตลิงตรงนี้แล้ว โยมต้องกล้าตัดสินใจ เพราะว่าจิตตรงนี้จิตมันจะไปข้ามภพแล้ว นะฮะมันจะข้ามภพโยมต้องกล้าตัดสินใจเลยเป็นไงเป็นกัน นะฮะเป็นไงเป็นกันตัวแรกๆนั่งงองอถ้าจิตของเราตรงตรงนี้ตัวนั้นจะนั่งตรงเป่งเลย นะนั่งตรงเป่งเลยไม่กระดิกกระเดี้ยเลยตั้งตรงเหมือนคล้ายๆเหมือนตัวมีอะไรสะกดจิตนั่นเองเพราะจิตที่มันตรงอยู่ในกระแสธรรมก็เหมือนโดนสะกด จิตเหมือนกันนะฮะเพราะเหมือนสะกดคล้ายๆว่า ความธาตุรู้ของเราตรงนี้มันเข้าสู่กระแสเขาเรียกกระแสธรรม เขาเรียกกระแสธรรมแล้ว มันเข้ามิติธรรมแล้วตรงนี้เราก็ เพียงแต่เรารู้ว่านี่มันแผ่วเบามากเลยนะฮะแผ่วเบาโยมก็ต้อง ไม่ใช่ว่าจะถอนนะห้ามถอนมาความรู้สึกตรงนี้อย่าได้ถอนมันจะเหนือสะดือหรือจะใต้สะดือก็ช่างมันอย่าได้ถอนความรู้สึกตรงนี้มานะถ้าถอนความรู้สึกตรงนี้โยมก็ไม่มีคำว่าสงบไม่ได้เลยฮะจิตนั้นไม่สงบ เพราะจิตที่สงบจริงๆนั้นน่ะมันต้องถ้าสงบ เพื่อจะสงบถึงผู้รู้นั้นมันต้องข้ามภพหนึ่ง ตอนนี้ถ้าเรา มีความแน่วแน่ตรงนี้แล้วนะทั้งหมด เราก็ดิ่งลงเข้าไปอีกนะ เนี่ยนึกคล้ายๆว่า ค่อยทิ่มลงเข้าไปนิดนิดไปเรื่อยๆนะฮะ พุทโธพุทโธไปจนถึงความบริสุทธิ์นะความบริสุทธิ์ตรงนี้คล้ายๆเหมือนความว่าง แต่ความว่างยังมีรู้อยู่ฮะความว่างแต่ยังไม่ละเอียดสุดนะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดมีความพร้อมปุ๊บความละเอียดสุดๆของลม ของไอ้ความรู้สึกตรงนี้ปุ๊บมันจะละเอียดสุดความบริกรรมของเรานี่ จะไม่ได้บริกรรมเลย พุทโธพุทโธจะขาดเลยมันจะยาวไปเรื่อยพุทโธพุทโธมันจะยาวไปเรื่อยตรงที่ยาวๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปนี่นะนานๆมาปรากฏทีนานๆปรากฏทีระยะหนึ่ง ความรู้สึกของเรานี้ก็จะดับลงไป ตอนนี้ความรู้สึกของเรานี้ก็จะดับลงไปนะดับลงไปนี่คือจิตสงบนะโยมแต่ถ้าจะให้มันสงบจริงจังจริงๆนะ มันเหมือนการตาย ตายแล้วเกิดใหม่ เพราะการสงบบางครั้งบางคนที่สงบแล้ว ยังไม่ถึงผู้รู้แท้จริงนั้นหมายความว่ายังไม่ได้ข้ามภพ แต่ถ้าสงบถึงที่สุดแล้วมันจะข้ามภพ ตอนนี้ถ้าจิตของเราสงบดิ่งลงอยู่ตรงนี้แน่วไปแล้วนะสงบจน ความรู้สึกทั้งหมดขาดไปแล้วความบริกรรมทั้งหมดก็ขาดไปแล้วทั้งหมด แต่ตอนนี้ถ้าจิตเราถอนขึ้นมาใหม่ ถอนขึ้นมาใหม่ตรงนี้โยมนะฮะ ผู้บริกรรมคำว่าเราต้องบริกรรมพุทโธไหมไม่ต้อง ถ้าจิตถอนขึ้นมาจิตนั้นถ้าถึงจิตแล้วถึงผู้รู้แล้วนั้น เขาจะเป็นผู้รู้ไม่ต้องใช้คำว่าพุทโธ ธัมโมสังโฆไม่ต้อง นะนั่นถึงจิตที่มันจะไปจริงๆแล้วมันจะข้ามภพ มิติสู่มิติหนึ่งแล้วนั่นแหละจิตตรงนั้นจะไม่ต้องคำบริกรรม นะ ไม่ต้องเข้าไม่ต้องบริกรรมเข้าไปลมก็ไม่ต้องกำหนดแล้ว ถ้าจิตของเราถึงผู้รู้แล้วไม่ต้องกำหนดลม และไม่ต้องใช้บริกรรมพุทโธเพราะตัวรู้นี่มันเกิดรู้ตลอดแล้ว ตัวรู้ตรงนี้รู้ตลอดเลยไม่ว่าเราจะเดินเหินไปที่ไหนก็จะรู้รู้จำเพาะภายในอย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้รู้ข้างนอกเลย นะเหมือนตาเรามองเห็นข้างนอกก็จริงแต่ผู้รู้ของเรานี่เหมือนคนละส่วนกันเลย นะคนละอย่างกันเลย ธาตุกายนอกกายในก็เห็นชัดเจนตรงที่จิตของเราลงตรงนี้ นี่จิตตรงนี้แหละเป็นจิตที่ว่า จิตเปลี่ยนภพ จากการเป็นปุถุชนนะฮะถ้าปุถุชนแล้วจิตตรงเราจิตของเราตรงนี้มันเข้าไปเขาเรียกเป็นจิตอริยชน อริยชนนั้นมันมีแต่ตัวรู้อย่างเดียวนะฮะไม่ว่าเราจะเดินเหินไปไหนคุยกับเพื่อนยังไงก็รู้นะแม้แต่เราจะนั่งภาวนาหรือไม่นั่งภาวนาตัวนี้ก็รู้แต่ไม่วุ่นวาย เขา